บ่แม่นขอทานหนูบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปคันให้มาพอกำกาบ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่า
ที่ผมชัชวาล ชลีวงศ์นะครับ
คันบ่เคยฮักกันเลย
วันนี้นะครับ ก็หลายท่านลูกค้าหลายท่านหรือทีมงานหลายคนหรือคนที่เขาทำธุรกิจจอยคอยอยู่หรือมีรหัสอยู่นะครับ ถ้าเราอยากมีรายได้เราก็ต้องทำงานต่อนะครับถ้าคนอยากมี ธุรกิจดีๆทำแล้วเกิดรายได้นะครับก็ทำจอยคอยได้ ของเรานะครับเป็นธุรกิจระบบห้าง JC นะครับ ด้วยผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนี้มานะครับด้วยผมจบปวช.ช่างกลโรงงานมานะครับแต่ผมก็ประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทนะครับขึ้นมา5รหัสสมาชิกแล้วกับบริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดในวิสัยทัศน์ดร.สมชายหัชหารนะครับ แล้วธุรกิจของเรานี่ครับเป็นห้าง ขายตรงสะดวกซื้ออย่างนี้นะครับ จะเปิดที่ สาขาของเราก็จะมีเกือบหลายสาขาแล้วครับมากกว่า200กว่าสาขาในประเทศไทยและเพื่อนบ้านกัมพูชาลาวพม่ามีหมดแล้วนะครับ แล้วสาขาจะเปิดต่อไปนี้ก็อยู่ชลบุรีนะครับใหญ่มากๆนะครับนี่ รูปแบบนะครับธุรกิจของเราทำผ่านสื่อออนไลน์ได้และออฟไลน์ได้นะครับจะประชุมสื่อออนไลน์ซื้อสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ดูข้อมูลผ่านสื่อออนไลน์และเช็ครายได้หรือรับรายได้ก็ผ่านออนไลน์นะครับก็มีแบบแฟรนไชส์อย่างนี้บางคนอยากเปิดร้านแฟรนไชส์อย่างนี้ก็ได้นะครับความสำเร็จของเรา เปิดมาถึง18 ปีนี้นะครับก็มีดาราหลายๆท่านที่เขาเข้ามาร่วมเอาสินค้ามาวางในบูธของเรานะครับและร่วมทำธุรกิจด้วยกันนะครับ ประเด็นผมวันนี้นะครับจะมาดูรายได้รายวัน ครับธุรกิจจอยคอยแบบสดๆร้อนๆเลยในวันที่1หรือวันที่2นี้นะครับ การสมัครของเราก็สมัครผ่านออนไลน์ได้นะครับก็มีใบสมัครอย่างนี้นะครับผ่านสมัครไม่ยากนะครับเริ่มต้นการสมัคร ใช้บัตรประชาชนสำเนาธนาคารนะครับอายุ18 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เริ่มต้นสมัคร450 บาทนะครับนี่ครับ การเริ่มต้นสมัครสมาชิกของเรา450 บาท นี่ครับ450 บาทตลอดชีพนะครับ สมัครเราจะมีรหัส number แล้วก็ได้ชุดคู่มือสมัครนะครับตามเงื่อนไขของบริษัทนี้เลยอ่านนี้เลยนะครับ แล้วก็สมัครเสร็จเราอยากมีรายได้รายวันวันละพันถึงวันละ15,000ตามเงื่อนไขนะครับสามารถสร้างรายได้รายวันกับธุรกิจได้เราต้องมีคะแนนในตำแหน่งรหัสของเรา450เนี่ยให้ครบคะแนน 3,825 TV นะครับ TV ย่อมาจากคะแนนซื้ออะไรสะสมก็ได้นะครับซื้ออะไรก็สะสมก็ได้นะครับ กรณีเราสมัครเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดู แผนนี่ครับเขาจะเขียนว่า คลิกใส่งานนะครับเราจะคลิกรหัสส่วนตัวเรานะ แล้วก็ เข้าดูได้คลิกใส่งาน หรือคลิกรหัสนะครับจะขึ้นเว็บไซต์คอยมาซื้อคอยนี่ก็หมายความว่านี่ครับทุกคนจะมีรหัสส่วนตัวนะครับทุกคนจะมีรหัสส่วนตัว แล้วก็ใส่รหัสผมเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ได้เห็นรายได้รายวันวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับแล้วก็ คะแนนที่ โชว์มานะ ลงวันที่1นะครับวันที่1โทษทีครับลงวันที่1แล้วก็วันที่2จะมีคะแนนโชว์มาครับ รหัสผ่านเลข9 4ครั้งก็ล็อกอินเข้าไปนะครับรหัส A44160 ชัชวาล ชโรงนะครับ ล็อกอินเข้าไป รอสัญญาณด้วยครับ ล็อกอินเข้าไป ขึ้นมาปุ๊บจะเป็นองค์กรอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหม ชื่อชัชวาล ชัยวงศ์นะครับรหัส ACC1660/1 นะครับเราว่าวันนี้รับมาเท่าไหร่ รหัสแรกนะครับวันที่1เดือน9นะครับ2563รับมา 2,000 บาทนะครับแผนการตลาดของเราเป็นแผนไบรี่ จับคู่จ่ายนะครับนี่ 2,000 บาทวันที่1เดือน9จะโชว์วันที่2นะครับ สมมติลงยอดวันที่1เดือน9แล้วก็ยอด เด้งขึ้นมาจะ มาดูแผนเงินเข้าบัญชีวันที่2นะครับอีก3วันเงินเข้าบัญชี แล้ว รับมา 2,000 บาทนะครับทับแรกนะครับแผนการตลาดของเราเป็นแผนเบลี่ สร้างนักธุรกิจ2สายนะครับสะสมคะแนนได้เงินก็ได้นะครับขั้นต่ำกระจายวันละพันถึงวันละ 15,000 ต่อ1ศูนย์ธุรกิจครับ นี่ครับก็นี่ชื่อผมนี่ครับรหัสทับ1นะครับ แผนของเราเป็นไบรี่แบบเด้ง ถึง15รหัสนะครับสุดยอดเลยนะครับรหัสแรกรับ 2,000 นะวันที่1เดือน9รหัสที่2ไม่ได้รับนะครับ คนหนึ่งสามารถเปิดได้ถึงสูงสุดถึง15รหัสสมาชิกกับบริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับ นี่ก็ไล่ไป ทับ4นะครับอีกรหัสหนึ่งนะครับ อันนี้รหัสผมมั่นใจธุรกิจนะครับผมจึงสมัครธุรกิจเยอะนะครับ นี่ครับอีกรหัส A463926/4 ชัชวาล ชัยวงศ์วันที่1เดือน9เหมือนกันรับมาอีก 2,000 เป็น 4,000 บาทนะครับ2เด้งก็เป็น 4,000 บาทแล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ทับ9ทับ9ของรหัส ทับ9ของรหัส A นี่ครับเดี๋ยววงให้ A 462นะครับ A 462เอ้ย A 632 6 A 463926/9ชัชวาล ชลีวงศ์วันที่1เดือน9 2563รับมา 2,000 บาทนะครับนี่เขาเรียกว่า 2,000 บาท ก็เป็น 6,000 บาทนะครับในเพียงเท่านั้นนะครับธุรกิจของเรา มีรหัสเยอะก็ได้เยอะนะครับมั่นใจธุรกิจก็ได้เยอะนะครับทับ14นะครับทับ14 A 446 A 441 660/14ชัชวาล ชลีวงศ์นะครับก็วันที่1เดือน9รับมาอีก 1,000 บาท รวมกันเป็น 7,000 แล้วนะครับ 2,000 บาทนั้นจะมี3เด้งนะครับก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเป็น 7,000 บาทนะครับ แล้ว ไม่เพียงนั้นนะครับครอบครัวก็รับไปด้วยนะครับนี่ครับอีกรหัสหนึ่ง วันนี้รับมา8เด้งนะครับ 8,000 บาทวันเดียวรับมา 8,000 บาทนะครับ ทั้งครอบครัวนะครับวันเดียวรับมา 8,000 บาทนะครับรหัสใครรหัสมัน A เกต69536นะครับรับมาอีก1,000เป็น 8,000 บาทนะครับ 1,000 นะครับ วันนี้รับ 8,000 บาทโหธุรกิจอะไรทำวันเดียวรับ 8,000 บาทลงทุนแค่หลักพันนะครับ อันนี้ 2,000 2,000 อันนี้อีก2เป็น4 4แล้ว5 5 6ใส่ด้วยครับ เกต8ครับ 8,000 นะครับวันนี้รับ 8,000 นะครับใครสนใจก็สามารถ สอบถามผมได้เลยนะครับนะวันนี้ก็แค่คร่าวๆนะครับ ผมชัชวาล ชัยวงศ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ